ผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับผมป๊อปวีล็อกนะผมวันนี้เรามาเติมน้ำมันกันนะผมก็คือในบนดอยนะผมนี่ฮะตู้นี้ไม่มีไฟอะไรเลยนะผมเนี่ยฮะผมคิดว่าน่าจะใช้การไม่ได้แล้วนะผมก็นี่โครงการประชารัฐนะผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตู้นี้กันนะผมตัวนี้มีไฟกระพริบกระพริบอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปิดแล้วก็มาเติมน้ำมันกันนะครับตอนนี้คือ ไม่มีแล้วนะของผมไม่มีไม่เหลือแล้วนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูหน่อยสิ ว่า ยังใช้งานได้หรือเปล่านะผมมา โอเคนะ เราต้องหยอดเหรียญก่อนนะผมเนาะแล้วก็ เอาหัวเนี่ยเข้าไปที่ น้ำมันเนาะ
Hakuna machache.
เราก็ต้องนี่มันจะมีแบบว่าหยุดจ่ายกับ อันนี้นะจ่ายน้ำมันแบบนี้นะผมโอเค ตรวจสอบวันอะไรไม่รู้นะผมมาเดี๋ยวเรามาอ่านกัน10 บาทหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าเดี๋ยว อ่ะปึ๊บ เอ้า เฮ้ย เอ้า พี่น้องครับมันร่วงออกมานะฮะหรือว่าต้องดันแรงๆครับเฮ้ย โอ้ ใช้การไม่ได้ครับผมแล้วไฟยังขึ้นทำไมครับอึด อึดอึด ไว้ ชิบหายแล้ว จ่ายน้ำมันเฮ้ย ใช้ได้อยู่นะแต่ตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรเลยนะ โอ้สรุปคือใช้ไม่ได้นะครับบนดอยบ้านเรา ใช้ไม่ได้น้ำมันผมจะหมดแล้วไปต่อยังไงกันดีโอ้โห ใช้น้ำมันไม่ได้เราโทรหาใครดีครับนี่ฮะ โทรหาใครดีเอ่ย ใช้ไม่ได้แล้ว ไม่มีเลยดูดิ สรุปคือน้ำมันเติมไม่ได้ครับผมเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมแล้วก็ ไปละบ๊ายบาย